ผ่านมาเกือบ 2 ปีที่รัสเซียปฏิบัติการทางทหารในยูเครน จนมีทหารเสียชีวิตไปจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในวันคริสต์มาสของออร์โธดอกซ์นี้ ปูตินก็ได้พบกับครอบครัวของทหารเหล่านั้น ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของ
Во-первых,
รัสเซียให้คำมั่นเมื่อวานนี้ว่า
я вас всех приветствую, поздравляю с наступающим
เขาจะสนับสนุนทหารที่ปกป้องผลประโยชน์ของ รัสเซีย
Рождество один из самых
พร้อมทั้งให้ความ มั่นใจกับครอบครัวของพวกเขาด้วยว่า
встреча была таким ясным, понятным сигналом
มอสโกพร้อมช่วยเหลือไปยังครอบครัว
для всех моих коллег.
ด้วยในยามจำเป็น ผู้นำรัสเซียได้กล่าวในงานเลี้ยงอาหารค่ำก่อนวันคริสต์มาสของออร์โธดอกซ์ซึ่งเป็นการพบปะกับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในยูเครน
Хотел бы, чтобы наша встреча была таким ясным, понятным сигналом для всех моих коллег на всей огромной территории Российской Федерации, причем на всех уровнях, <clears throat> чтобы было ясным сигналом к тому, чтобы всегда и везде рядом с вами были мои коллеги, повторяю, любого уровня власти, управления, чтобы всегда вы чувствовали рядом с собой людей, которые при необходимости могут поддержать, помочь, прийти на помощь, если она нужна. А жизнь сложна.
ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2022 จนถึงขณะนี้เป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้ว ยังไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุดลง ซึ่งในปีนี้ปูตินก็ไม่ได้เรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงในวันคริสต์มาสของออร์โธดอกซ์ที่ตรงกับวันที่ 7 มกราคมเหมือนปีที่แล้ว